แก้ว แก้ว ตื่นอ้าแก้ว เสร็จหรือยังเนี่ยแก้ว
เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
เร็วเร็วเร็วเธอนี่ชักช้าจริงๆเลย ไป ตีลาแล้ว โอ๊ยเดินดีๆสิ
เออป้าคะวันนี้ป้าจะเล่นน้ำกับหนูไหมคะ
เล่นสิเธอดูฉันสิจัดเต็มจัดเต็มมาขนาดนี้ฉันจะไม่เล่นได้ไงล่ะเธอ
อ่าค่ะค่ะค่ะ
แล้วฉันสวยไหมเนี่ยสวยไหมพอดีไหม
มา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 สวยค่ะสวยค่ะ
สวยไหม เดี๋ยวเธอไม่เต็มใจพูดใช่ไหม ไป
สวย
ไปแกเธอลงเล่นน้ำก่อนเลยเดี๋ยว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 สิเธอจะรีบไปไหนเนี่ยดูที่ที่คาดผมเธอยังไม่เอาออกเลย
หนูขอแว่นได้ไหมคะ
เธอนี่ เอ้า เดี๋ยวจะใส่ให้ฉันจะใส่ให้
โอ๊ยป้าคะหนูเจ็บเดี๋ยวหนูใส่เอง
อ่าใส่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 เร็วๆเดี๋ยวเธอลงไปเล่นก่อนนะฉันจะขอเซลฟี่ก่อนอืมเข้าใจไหม
ค่ะ เออแต่ว่าที่คาดผมอันนี้มาของหนูนะคะ
เออฉันยืมก่อนเธอนี่ไปไปลงไปเล่นเลยฉันจะเซลฟี่
ได้ค่ะ
สวยเนี่ย สวยเนี่ย
อืมมันจะถ่ายรูปไม่สนใจเราเลยได้เดี๋ยวจัดให้โดน ด้วย ช่วยด้วย
ที่คาดผมยายเกลนี่มันดีจริงๆเลยอุ้ยทำให้ฉันสวยขึ้นเนี่ย โอ้คนลงไอจีก่อน
ป้า ช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วยป้า
เกล เฮ้ยเกล จริงหรือหลอกวะเฮ้ย เฮ้ยเอาไงดีวะ เหลา โอ๊ย โอ๊ยท่าไหนดีวะโอ๊ย เอาวะเอาก็เอาวะ อ้าแก้ว แก้ว แก้ว แก้วเป็นไงแก้ว โอ้ฉันบอกเธอแล้วเนี่ยว่าอย่ามาเล่นที่ลึกหาเรื่องให้ฉันโดนติดคุกแล้วแก้ว แก้ว ตื่น แก้ว แก้ว เอารู้สึกตัวแล้วเป็นยังไง
หนูล้อเล่นค่ะหนูล้อเล่นค่ะ
อะไร
หนูล้อเล่นหนูแกล้งเฉยๆก็แก
นี่เธอล้อฉันเล่นเหรอแก้ว ทำไมเธอทำแบบนี้
ก็ป้าชอบแกล้งหนูอ่ะ
เธอทำอย่างนี้ได้ไงเนี่ยฉันตกใจหมดเลยเห็นไหมฉันพุ่งเหลาลงมาน่ะ
อยู่ว่ายน้ำเป็นอยู่แล้ว
ว่ายน้ำเป็นแล้ว เธอนี่มันน่าจริงเลย เธอเธอแกล้งฉันเหรอ แกล้งฉันเหรอเกล ฮะ
ทุกคนคะ ถ้าใครอยากให้เกลลี่นะคะแกล้งป้าคนนี้อีกนะคะกดหนึ่งถ้าใครไม่อยากให้แกล้งกดสองนะคะกดหนึ่งกันมาเยอะๆนะคะสนุกมากเลยลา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 